วันพีชแก้วบัวพานะคะ ฝากน้ำแอดยิมนะคะ ผูกแขนแม่ครูค่ะ ขอให้แม่ครูสุขภาพแข็งแรงเป็นที่พึ่งของลูกศิษย์ลูกหาต่อไปว่าสันผูกแขนหนึ่งพันบาท ค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด
ส้าธุสาธุครับ
อถึงคำอวยพรเพิ่นล่ะค่ะ
ครับ
เพิ่นฝากมานำยิ้มเนาะค่ะ อันนี้ก็มีเพิ่นฝากร่วมบุญมานางสุภารัตน์ร่วมสร้างนะคะ
ติด
ถวายปู่ตาห้าร้อยบาท แล้วก็มีติปปู่ตาสองร้อยแม่ครูหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนากน้อยหนึ่งร้อยบ่มีแตงเด้อ
ครับ <chuckles> บ่มีแตงไทยเลยเด้
อ่าอันนั้นน่ะของยิ้มนะคะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะค่ะหลายผู้หลายคนเนาะค่ะที่เพิ่นร่วมบุญมาบ่ขาดสายนะคะ คือวันที่สิบหกนะคะสิบหกมกรานะคะสองห้าหกเจ็ดแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปร่วมเฮ็ดร่วมสร้างคือเก่าทางวัดป่าบ้านหมื่นเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
คันผู้ใดอยากมาร่วมบุญนำหรือว่ามาแห่ต้นผ้าป่ามาลองฟังปู่ตากับปู่ลี่คุยกันนะคะ วันที่สิบหกนะคะสิบหกมกราอย่าพลาดนะคะ
ครับผม
เพราะว่าหวยรัฐบาลไทยของเราออกวันที่สิบเจ็ดมกรานะคะ
ครับ
ค่ะก็รอติดตามรอฟังเสียงปู่เนาะค่ะมื้อนี้แม่ครูก็สินิมนต์ปู่คือเก่าค่ะ รอติดตามมันมันเรียนเลยพุทธมงคลชีพกับพุทธผู้พุ่มผู้ตุมจุติสถานเจ้าบ้านเจ้าซ่องมีมนต์รับคารวะจุปัจจัยจุความร่วมที่ความสร้างให้พระที่ทำสมใจลูกหลานเรื่องของพระของสุขให้หลานของสุขมา
เออมาอีกนางนะน้องอืมฮัลโหลฮัลโหลอืมขึ้นไปเที่ยวว่าหัวเครื่องอืมเขาเสียงแหบไปเรื่อง
ปู่ไปเที่ยวติปู่
คือขาไปเรื่องขึ้น
อิจฉาอยู่ครับ
หัวดีไปเจอกับของเว้ยอืมเฮ็ดบุญบ้านอืมเฮ็ดวันเกิดอืมพากันเมาบ่เคยคือหลงเกิดเมื่อว่า
<laughs> ติ โอ้ ลงเกิบนี่เสียเองติปู่
อืมพอบ่กินก็เลยอืมกินกินกินหัวหักหัวขวดพ่อเกิดหรือพ่อเออพ่อจะข้างอืมบาดนี้กับโชคกับมันปู่ตาช่วยด้วยอืมลูกเป็นเงือร้ายว่าฉันเรื่อง
ครับปู่
ทรมานแต่ว่ามันขึ้นพ่อไปปล่อยผีแล้วเรื่อง
ปล่อยผีแล้วบ่ปู่ <chuckles>
ไปไฟถือกับแม่คู่เอาค่ะ ว่ามือไปถือวิประตูเลยวิประตูตีไม่เอาเลย
ปิดประตูตีแมวเลยติปู่
อ๋อว่ามือไปถือมันจะอีนางโยเกะอืมกับอีนางนักน้อยอืม เออกับอีนางนักชาขาเลยเป็นผู้จัดการเรื่องมันมันเกี่ยมนะเรื่อง
ครับปู่
เกี่ยมแล้วพ่อกระรองเพื่อนยังมาคู่คนทำไมเรื่องเรื่องมันขึ้น
ครับ
โอ้ยอย่างไรเรื่องไปม้วนนะมันเรื่อง
<chuckles> ครับปู่
โอกาสนานเนาะเรื่องเนาะ
ครับ
โอกาสนานแต่ว่าเรื่องเราเป็นเจ้ามือนะ
ครับปู่
โอเคไหม
โอเคครับ
เมื่อคืนเนี่ยมาคู่ฟันเครื่องมือคุณเรื่อง
มื้อคืนเนี่ย ป๊าด
อืม เครื่องมือได้ใจเขาน่ะ
ครับ <laughs>
ว่ามันคือเรื่องอะไรเรื่อง
ครับ
เรื่องปูตาย้อนหลังว่าท่าน
บ่แพงดอกปู่
ยังยังพันเคือนขาดกูเลยเรื่อง
ครับปู่
โอ้ นั่งถวายก็ บ่มึงแก่เรื่อง
ปู่ <chuckles> ปู่ให้ลูกหลานแฮ่งหลายกว่านั้นดอกปู่
จังมันขาดมันเนี่ยนะเรื่องเนาะ
ครับ
เมื่อไรคือภาพเป็นเรื่องกระบอกกันก็เรื่องว่า
<laughs>
พ่อรู้สึกว่าจะมัวนะหัวใจเหลือเกิน
ครับปู่ <chuckles>
ขึ้นน่ะ ลูกกี้
จ้าปู่
เราไปอีกเนาะ
เจ้าค่ะปู่
ลูกกี้เนี่ยแค่แก้วก็คือเรื่อง
ใช่
หายมาแรงน่ะเรื่องว่าเธอหยอกแก้วเฉย
อ๋อครับปู่
ว้ายมามวนไปนะผู้สาวงามงามเรื่อง
ครับปู่
แต่พอมาสนใจอืมพ่อยันผ่านมาเรื่อง
ครับ
เด็กสิบเจ็ดพ่อมาเล่น
<chuckles>
มันจะพลาดเข้าใจไหม
ครับปู่เดะ
พ่อเล่นชิบหกไปเลย
สาธุ สาธุปู่
คือเกิดการผ่านนะบอกแค่เกิดอืม
สิบเจ็ดย้านพลาด
ครับปู่
อืมมันมือข้าวมือข้าวเรื่องเยอะคือเกิดน่ะ
ครับปู่
แต่ว่าเยอะคือหกมันมือข้าวข้าวเลยเนาะ
ครับ
อืมคงใช้กระปอดภัย เพราะว่าปื้ประตูจึงไม่เอานะเริ่ม
ครับปู่
หลักฐานเราไม่มือน่ะ
ครับ
จะเอาอะไรไปฟ้องปู่ตา แม่งบอลันก็คือ
จ้าปู่
เออผ้าเข่าห้องถึงเนาะ
จ้าปู่
ปื้ประตูจึงไม่เอาเริ่มมาขึ้น
ครับ
อ้าวมัวไปมัวเริ่มอยากให้เริ่มไปเห็นได้คือว่าแต่ว่าขั้นเริ่มไปหูพ่อสุวัสแตก มันคือเป็นแรงไม่พอร้องนะ
<laughs> บ่แย่งดอกปู่ <laughs>
มือไม่ของตัวคุณเริ่ม
ครับปู่
โอ้ยลูกคือก็คือการเต้นว่าฉันก็คือทั้งเต้นทั้งหายเรื่อง
<chuckles>
ก็คือคือน้ำพอกระโดดกระเรือ
เพิ่นอินเดะ
เห็นพอเต้นน่ะพอเราม้วนนะก็คือหายมึงว่า จะเป็นอีหยังนะลูก
ครับ ยูกิอินเด้ปู่
ผู้ยังม้วนกันอืมลูกคือหายสะอ่อนปูกาม้วนว่าฉันอืม ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
นั่นแหละมันมีทางออกก็เรื่อง มือวันที่หกมกรา ไม่คู่จัดย้อนหลังก็ได้อืมถือว่าจัดให้ปู่จัดเต็มเต็มเลยเนาะ
ครับปู่
อืมโอเคไหมเยอะ
ครับ
เออจังคือจังไหมจังคือคนหักกัน
<laughs>
กับใครก็ไม่คู่ว่าคือแหวนไหนพ่อนะเรื่อง
ครับ <chuckles>
เออจังน้อยก็อาจารย์เอาอือพ่อว่ากันเนาะ
ครับ
เออหลังวันที่สิบหกค่อยเอานะพ่อนะเดี๋ยวลูกจะจัดการให้ว่าฉันเรื่องมาคู่ว่า เนาะขอให้อีพ่อให้โชคให้ราบให้โชคให้หมันลูกหลานหลังวันที่สิบหก หลังวันที่สิบเจ็ด หลัง วันที่สิบเจ็ดก่อนวันที่สิบเก้าแล้วก็เห็นว่าก็ได้เยี่ยม
<chuckles>
อืมโอ้ มันคึมคึมเลย
ก่อนวันที่สิบเก้า
มือเนี่ยมันเปิดคึมคึมมันต้องถอนทุกมันเนาะบ่เคยเออคือเปิดเจ้าภาพให้ถอนว่าเนาะ
ครับปู่
บ่เคยเออเอากลางคืน พ่อคือถอน
ครับปู่
มือเนี่ยมันต้องถอนเรื่อง
ครับ มื้อนี้ต้องถอนบ่ปู่
ถอนงอกนะเรื่อง
ครับ
มันหัวขาวเลยเรื่อง
ครับปู่
มือนี่มันต้องถอนพอถอนมันเหมือนหัวเลยพอ อืมมันเข่าไปอีกปืนเนาะมาคู่เนาะ อืมมือนี่มันต้องถอน อืม แต่ว่าขั้นถอนหัวรานคักๆเรื่อง
ครับ
เอาอย่างนี้ บักเคอืม
ครับปู่
ถ้า มือโชคมือแรกมือโชคมือหมายวันนี้นะ
ครับปู่
ต้องถอนนะต้องถอนนะ
ครับปู่
เออบักเคเออป้าพ่อคือ ว่าใจแล้วบักเคเออเป็นผู้ใจให้พ่อเด้อก็ยังว่าเรื่องเนาะ
ครับปู่
เรื่องย้อนหลัง อืม ไปคือเนื้อมัดชูอือบักเคเออ
ครับปู่
อืม รอบดึกคุณเด้อรอบดึกเด้อ กินจุรอบดึกนะอืมก็ไปกินน้ำคำเรื่องคือมันบ่แค่กินน้ำกับคืนคนจำบ่เห็นจังกินข้าวง่ายกันไฟทะลุทะลุนะเรื่องอืม
ครับปู่ ครับปู่
ก้อยดึก อืม ร้านนี้บ่แพงเด้อบ่คือ
ครับปู่
ร้านนี้พ่อไปรอบ่หมดแล้วอืมแม่ครูบ่ฮู้ดอกว่าพ่อไปเบิ่งร้านไหน ร้านนั่นน่ะเขาขายรอบดึก แค่ เก้าสิบบาท แค่เก้าสิบบาทเริ่ม
ครับปู่
รอบดึกนะ
ครับ
บ่คือ
ครับปู่
รอบบิ๊กใหญ่นะจำไว้ให้ดีเข้าใจโอเคตามปกเนาะ โอเคเป็นไงเริ่มโอเคมึงว่าเริ่ม หมายจะเคลียร์บ่เริ่มโอเค
โอ้ หมาน ไอ้ยิ้มบ่ได้นั่นปู่
โอ้
ครับ บ่ได้ไปครับ
ยความรู้สึกยิ้มแค่ขาดจะว่าเขียนให้เขาดื้อ
ครับ
เนาะ
ครับปู่
เออแต่โอเคมันผ่านไปแต่วันนี้มือโอเคไหมพ่อไม่อืมมือจะโนพอมแพม
<chuckles>
มือโนพอมแพม อันนี้น่ะเนาะ พ่อมาบอกดูเถอะ เอารับขันก่อนกัน โอ้ยบ่ท่านไปหยามารับขันบ่ท่านรับจากขันเว้าดูหันคือจังเว้าคืออยากเว้าพวกอยากเว้าเออ เออ อันนี้เอฟคือฝากมาทางช่อง ยิ้มแล้วรวยใช่ไหม
ครับ ครับปู่
อืมเออร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงนามคือร่วมบุญมาตั้งแต่ปีใหม่มาเริ่มพ่อเรารู้คือว่าพ่ออยากบอกรู้กันหน่อยเริ่ม
ครับ ครับปู่
พ่อรู้สึกชื่นบานนะชื่นบานในอารมณ์และก็ในความคิดคิดใหม่ทำใหม่ปฏิบัติใหม่เมื่อจะถึงใหม่ๆจะเข้ามาคุ้มได้บ่ดับบ่ดีโน้นมันเข้าป่าเริ่ม
ครับปู่
อืม โน้นถิ่มร่มสีตมเหยียบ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 ร่มรถเริ่มเอออย่าไปคือเลือดอย่าไปคือเสียดายเริ่ม
ครับ
อืมเอองามเมื่อเออมันอะไรมันบ่ดับบ่ดีเข้าตัดถิ่มเข้าใจง่ายอีนั่งนั่งนอนอย่าไปภาวะพะวงอย่าเสียดายความเก่าเรามาเรามัน
โรแมนติก
ทำใจกันเถอะงามคำโอ้จะพัดไปมันขึ้นเขาบอกพึ่งลูกทุ่งนะเริ่ม
ครับปู่
พ่อจำได้เป็นบางคำพ่อก็ได้สิจับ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 มาเรียบเรื่องใหม่จะถึงนะเริ่ม
ครับ
เขาบอกว่าปีเก่าผ่านไปปีใหม่มาเยือนขอให้ทุกทุกท่านอืมจงคิดใหม่ทำใหม่ปฏิบัติใหม่หาผัวใหม่
เออ
ว่ามันแมนบ่ได้เรื่องวันนี้มันถือว่าตายคืออะไรนั่นก็ก็จะเผื่อว่าเด้อเพราะว่านี่คือคือได้
ค่ะปู่
บอกเธอ